ตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ ได้สรุปภารกิจและกิจกรรมที่สำคัญของพลตำรวจตรีสุทธิพงศ์ เป๊กทอง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร่วมการประชุมรับมอบนโยบายการบริหารราชการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ประจำปีงบประมาณ พอศอ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยระบบการประชุมทางไกลผ่านจอภาพ ณ ห้องประชุมตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ วันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร่วมการประชุมรับมอบนโยบายการบริหารราชการตำรวจภูธรภาค หก ประจำปีงบประมาณ พอศอ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมโรงเรียนพิษณุโลกวิทยาคมจังหวัดพิษณุโลก วันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นประธานการประชุมฝ่ายอำนวยการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ณ ห้องประชุมตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา เป็นประธานการประชุมมอบนโยบายการบริหารราชการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ ประจำปีงบประมาณ พอศอ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ณ ลานหน้าที่ทำการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นประธานการประชุมมอบนโยบายงานสืบสวน ณ ห้องประชุมตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรวจเยี่ยมสถานีตำรวจภูธรวังกะพี สถานีตำรวจภูธรตรอน และสถานีตำรวจภูธรพิชัย วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรวจเยี่ยมสถานีตำรวจภูธรพญาแมน สถานีตำรวจภูธรนาอิน
และสถานีตำรวจภูธรทองแสนขัน
ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร่วมพิธีเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โดยในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ร่วมพิธีวางพวงมาลา ณ ศาลาประชาคมจังหวัดอุตรดิตถ์ และในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ร่วมพิธีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ณ วัดพระแท่นศิลาอาสน์ อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ วัน วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรวจเยี่ยมสถานีตำรวจภูธรด่านแม่ขมัน สถานีตำรวจภูธรลับแล สถานีตำรวจภูธรเมืองอุตรดิตถ์ และร่วมการประชุมศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาค หก ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยระบบการประชุมทางไกลผ่านจอภาพ ณ ห้องประชุมสถานีตำรวจภูธรลับแล เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นประธานการประชุมมอบนโยบายการปฏิบัติงานด้านยาเสพติด ให้กับชุดปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติด ณ ห้องประชุมตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นประธานในพิธีอ่านสารของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เนื่องในวันตำรวจ และวันสถาปนาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ และประกอบศาสนพิธีทางสงฆ์ณที่ทำการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์เวลา สิบสองนาฬิการ่วมกิจกรรมจิตอาสาโดยมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับโรงพยาบาลสนามค่ายพิชัยดาบหักและโรงพยาบาลสนามมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ทุ่งกะโลวันที่ สิบแปด และวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รับการตรวจเยี่ยมและรับมอบนโยบายการปฏิบัติราชการจากพลตำรวจตรีอิทธิพลสุวรรณวัฒนะรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกในโอกาสเดินทางมาตรวจเยี่ยมและมอบนโยบายการปฏิบัติราชการโดยตรวจเยี่ยมสถานีตำรวจภูธรท่าปลาสถานีตำรวจภูธรเมืองอุตรดิตถ์และสถานีตำรวจภูธรลับแล วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีร่วมการประชุมศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีโดยระบบการประชุมทางไกลผ่านจอภาพณห้องประชุมตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรวจเยี่ยมสถานีตำรวจภูธรน้ำปาดสถานีตำรวจภูธรท่าปลาและสถานีตำรวจภูธรน้ำหมันเวลา สิบนาฬิการ่วมการประชุมศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาคหกครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณห้องประชุมสถานีตำรวจภูธรน้ำปาดเวลา สิบหกนาฬิกาเป็นประธานในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมและยาเสพติดในห้วงระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ลานหน้าที่ทำการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรวจเยี่ยมสถานีตำรวจภูธรเด่นเหล็กสถานีตำรวจภูธรฟากท่าและสถานีตำรวจภูธรบ้านโคกวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร่วมการประชุมติดตามผลการระดมกวาดล้างอาชญากรรมและยาเสพติดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำรวจภูธรภาคหกโดยระบบการประชุมทางไกลผ่านจอภาพณห้องประชุมตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระปิยมหาราชเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวณบริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระปิยมหาราชลานอเนกประสงค์ริมน่านอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์วันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เข้าร่วมการสัมมนาผู้นำหน่วยระดับผู้บัญชาการหรือเทียบเท่าและผู้บังคับการหรือเทียบเท่าณโรงแรมรามาการ์เด้นเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร่วมการประชุมคณะกรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยระบบการประชุมทางไกลผ่านจอภาพณตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์และวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นประธานการประชุมการข่าวความมั่นคงตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ณห้องประชุมตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์จบการสรุปภารกิจและกิจกรรมที่สำคัญของพลตำรวจตรีสุทธิพงศ์ เป๊กทองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่